เราเริ่มยกกระชับกันเลยนะคะอันดับแรกเลยหยิบอุปกรณ์ขึ้นมานะคะอุปกรณ์คือถ้วยใบช้อนค่ะช้อนเล็กๆหนึ่งอันแป้ง ชุบ แป้ง ออเดอร์ นะคะก็มีเจลมีขั้นตอนด้วยนะคะมีสำหรับคนไหนที่ไม่รู้วิธีการทำนะคะมีขั้นตอนบอกมาเรียบร้อยเลยนะคะว่าเราช่วงไหนเราทำกี่ครั้งนะคะสำหรับเรานะคะก็30แล้วเราจะยกกันยังไงดีก็ต่อกัน14วันนะคะตอนแรกวันนี้เลยเนาะก็คือได้แล้วแต่เรานะคะถ้าอายุเราเยอะหน่อยก็ทีนะคะแต่ถ้าเรายังอายุไม่น้อยก็แล้วแต่ความอยากได้เราเหมือนกันเนาะเพราะตัวนี้เขาคือคอลลาเจนแบบเล็กมากเป็นในคอลลาเจนซึมเข้าไปใต้ผิวชั้นอีลาสตินเราทำให้ผิวเราตึงกระชับเหมือนเด็กอีกครั้งนึงนะคะจริงๆแล้วหน้าไม่ใช่แค่ว่าเราทำให้เราได้หรอกแต่ว่าทำให้ผิวที่มันหย่อนคล้อยมันกลับตึงขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะเนาะเริ่มเลยนะคะอย่างแรกเลยคืออะไรนะคะผสมอย่างนี้นี่คือแป้งเนาะช้อนนี้นะคะเราใช้ในการผงแป้งก่อนผงแป้งเนี่ยก็จะมีเราอย่างนี้เลยนะคะเป็นฝาปิดชั้นหนึ่งเวลาเราเปิดขึ้นมาแล้วเรางานที่ฝาเนาะวิธีใช้นะคะหน้าเราเนี่ยหนึ่งหน้านะคะให้ใช้แป้งนะคะเต็มช้อนเต็มช้อนนี้พอดีค่ะคืออย่าใส่เยอะเกินอย่าใส่น้อยเกินนะคะต้องสัดส่วนพอดี ไปนะคะเจลตัวนี้นะคะใส่2ช้อนให้คุณที่แป้งก่อนทำให้เขาไม่เลอะ ทีนี้เจล2ช้อนนะคะ1ช้อนทีนี้ช้อนที่2เนี่ยมันยังพอก็พูนไปนะคะ นี่ใส่เข้าไปแล้วเราก็ใช้แปรงของเราเนี่ยค่ะคนนะคะ ผสมกันเรียกว่ามาคนนะคะหน้าเรานี่คือเมื่อกี้คือมาด้วยกลูต้าเลมอนไปแล้วคือเรามากลูต้าเลมอนเนี่ยเพราะว่าดึงซึมของรูขุมขนต่อไปเรามายกกระชับนะคะก็คือพอรูขุมขนสะอาดเนี่ยเราก็ทำการยกกระชับให้คอลลาเจนระดับในคอลลาเจนมันลงไปชั้นใต้ผิวหนังแบบน้ำลึกมากนะคะแล้วก็วนๆเป็นวงกลมนะคะวนไปในทางเดียวกันนะคะแป๊บเดียวเองนะคะเขาก็จะผสมเข้ากันเนื้อเดียวกันนะคะถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้ว่าผิวของเราหน้าของเราเนี่ยถูกที่จะกะได้นะคะกะได้ว่าแป้งเนี่ยอย่างน้อยเราก็ใช้เต็มช้อนแล้วเจลเนี่ยก็2ช้อนพูนๆแต่ถ้าครั้งต่อไปเรารู้สึกว่าผสมแล้วมันเยอะเกินก็ให้สัดส่วนเท่ากันคือลดได้ตามสภาพนะคะตามเรียกว่าตามอัตราส่วนแต่ถ้าให้แบบแป้งเยอะเกินแล้วเจลน้อยค่ะก็จะทำให้ประสิทธิภาพของเขาไม่โอเคเราก็เลยต้องการให้เรียกอัตราส่วนเท่ากันนะคะทีนี้เราก็จะเริ่มการยกระดับแล้วนะวิธีการก็คือเน้นแปรงนะคะลงไปที่กล้ามเนื้อใบหน้าของเราแบบเน้นๆให้แปรงมันแตกออกแบบนี้นะคะกล้ามเนื้อตรงที่เราต้องการให้เขายกขึ้นก็เน้นๆไปเลยนะคะ ยกตรงไหนแปรงไปที่ไหนคือตรงนั้นจะยกขึ้นอันนี้คือเรื่องจริงนะคะถ้าเราต้องการให้ตรงไหนเรายกค่ะต้องการให้ผิวตรงไหนเราไม่หย่อนคล้อยค่ะเราก็เน้นตรงนั้นไปเลย ตึงกระชับมากๆจมูกนะคะจมูกต้องการให้ขึ้นอ่ะให้จมูกยกขึ้นคือบางคนที่ไม่ค่อยมีจมูกนะคือแบบจมูกแบบไม่ได้รูปอ่ะคือจมูกไม่ได้รูปแต่พอเราใช้ชุดค่ะมันทำให้จมูกได้มากขึ้นเราไม่ต้องไปเสียการฉีดโบท็อกซ์หรือทำจมูกนะคะทีนี้ตรงนี้คือจุดแบบที่อาจารย์แนะนำเลยค่ะหางตาเนี่ยพอคิดว่าเป็นตัวหางตามันมีริ้วรอยเยอะค่ะถึงจะแหลมตาหัวเราะก็จะยิ้มเยอะอะไรเงี้ยตอนป้ายตรงที่หางตาเลย ถ้าใครที่ยังแบบไม่กล้าค่ะไม่กล้าป้ายที่หางตาก็ลองครั้งแรกก่อนก็ได้ว่ามันจะรู้สึกยังไงนะคะแต่ว่าชุดนี้ไม่มีแพ้ค่ะ สำหรับคนที่แพ้อะไรอย่างเงี้ยคือทานไม่ได้แพ้ ต้องการจมูกแบบโด่งๆแล้วเราก็เอามาป้ายที่จมูกนี้ เรียบร้อยตัดเวลานะคะ20นาที20-30นาทีเนาะ โอเคค่ะ